ท่านผู้ชม The People Show ต้อนรับนะฮะผู้บริหารจากปลาสลิดติดบ้านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือเจ้าของนะฮะคุณเพนนะฮะแล้วก็คุณณัฐวุฒินะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำปลาสลิดติดบ้าน ถ้าคนที่ชอบทานปลาสลิดผมเชื่อเหลือเกินว่าเคยกินปลาสลิดติดบ้าน
ดิฉันเคยค่ะเคยค่ะ
เคยไหมเป็นยังไงอะคน confirm หน่อย
อร่อยแล้วก็ก็ซีลสะอาดมากเขาซีลแบบสุญญากาศเนี่ยนะคะ ตัวต่อตัวคือหนึ่งตัวเนี่ยซีลหนึ่งถุงเลย ก็คือง่ายต่อการที่เราจะนำไปประกอบอาหารค่ะ
อืม ครับหรือใครที่ยังไม่เคยลองปลาสลิดติดบ้านครับท่านผู้ชมลองเถอะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่มีโอกาสได้ลองเพราะว่ารู้จักกับพี่เพนในรายการเนี่ยโอ้โหติดใจกันทั้งบ้าน
ค่ะ
อร่อยจริงๆอ่ะลองพูดที่มาก่อนเดี๋ยวถามพี่เพนก่อนพี่เพนทำมานานยังฮะปลาสลิดติดบ้าน
ค่ะทำมาสามสิบปีแล้วนะคะ
โอ้โห
อ่าปลาสลิดติดบ้านทำมาสามสิบปีนี่ออกขายต่างประเทศด้วยอะค่ะ
เออเกรดที่พี่ส่งออกไปขายต่างประเทศกับเกรดที่ขายให้กับพวกเราได้กินกันเกรดเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ ก็ของเรามาตรฐานเดียวกันเลย
อื
ใช่ค่ะมาตรฐานเดียวกันแล้วปลาทุกตัวของปลาสลิดติดบ้านนี่จะมีมันในท้อง
ม
ค่ะทุกตัวแล้วก็เนื้อจะแน่นเนื้อจะนุ่มอร่อยค่ะ
อืมเอออร่อยจริงนะอร่อยจริง
อร่อยมากเนื้อมันฟูค่ะเนื้อฟูเลย
ใช่อร่อยมาก
เออพี่ไปคัดปลามาจากไหนถามจริงๆอ่ะพี่เพน
ค่ะใช่ ค่ะ คือปลาสลิดติดบ้านจะเป็นปลาสามสมุทร
อืม
ค่ะปลาสามสมุทรนี่จะมีสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรปราการอ่าใช่เพราะว่าสมุทรปราการเนี่ยคือปลามันจะไม่พอละกับปริมาณเพราะปีหนึ่งเราทำประมาณร้อยกว่าตันสำหรับส่งไปขายต่างประเทศนะคะ
อืม โอ้
อ่าแล้วเราจะมีคละไซส์มาเวลาจับใช่ไหมคะแต่ว่าปลาสลิดติดบ้านเนี่ยจะจะเป็นไซส์เฉพาะเลยจะเป็นสี่ตัวแปด
ครับ
แปดร้อยกรัมกับห้าตัวแปดร้อยกรัมแบบนี้ค่ะถ้าลูกค้าซื้อปั๊บก็มั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานเดียวกันทุกตัวจะไซส์พอๆกันหมด
อืม อืมแล้วมันมา
อืม
ใช่
จากสามสมุทรเนี่ยพี่เพนแล้วความอร่อยหรือว่าความมันในท้องเนี่ยมันต่างกันไหมฮะ
สามสมุทร ก็นะคะคือปลาเนี่ยถ้าเราจับปลาจะต้องเป็นช่วงเดือนสิบปลาเดือนสิบเนี่ยจะเป็นปลาที่ก่อนที่เขาจะวางไข่เพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะอร่อยหวานสมบูรณ์นะอ่า
อืม โอ้โห
อื
ใช่ ใช่แล้วเวลานั้นเวลาเราแพ็คเนี่ยเราจะใส่กระดาษซับน้ำให้ด้วย
ม
ครับ
เพื่อที่ว่า ผู้บริโภคบางท่านไม่ทราบว่าเวลาทำเนี่ยเราต้องถอดเอ่อฉีกถุงออก
อ่า
แล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้อง
ครับ
ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือว่าจะใส่ไมโครเวฟสักสองนาที
ค่ะ
แล้วค่อยมาปรุงอาหารบางท่านเนี่ย เข้าทั้งถุงพลาสติกเลย
อืม
น้ำมันจะแฉะอยู่ข้างในเราก็
อ๋
ค่ะ
เลยป้องกันโดยการใส่กระดาษซับน้ำให้ข้างใน
อ
อื
เลย
เออ
ม
ใช่
ท่านผู้ชมนี่คุณโอกำลังโชว์ให้ดูอยู่
นี่ค่ะ จะโชว์ให้ดูขนาดตัว
ว่าปาล์มใหญ่แค่ไหน
นี่ฝ่ามือดิฉัน
พี่โอพี่โอเอามือออกมานิดนึง พี่โอเอามือเอามือออกมานิดนึงมองไม่เห็นมือพี่
ฝ่ามือ อ่ะโอเคนี่
อ่านี่โอ้โห่
นี โอ้โห นี่คุณตัวเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โหเอาวันนี้ท่านผู้ชมเจ้าของมาเอง พี่เพนมาเอง พี่เพนบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นถูกสุดๆนะฮะเอาแบบไซส์ที่เป็นมาตรฐานนี่ก็จัดโปรมา แต่สำหรับคนที่เอาไว้กินกันทั้งครอบครัว หรือจะเก็บไว้กินทั้งปีก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราซื้อมาพี่ส่งไปแบบเข้าฟรีซแช่เย็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพี่จะใส่ไดไอซ์ให้ด้วยเพื่อเป็นการถนอมอาหาร
อืม
พอไปถึงมือผู้บริโภคก็สามารถเก็บเข้า freeze แล้วก็เก็บไว้รับประทานได้เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกจริงๆครับท่านผู้ชมถ้าไปซื้อตามเพจเข้าไปปลาสลิดติดบ้านเนี่ยอีกราคาหนึ่งแต่วันนี้พี่เพนมาในรายการ The People Show ถูกไปเท่าไหร่นะพี่เพนถ้าเป็นไซส์กล่องใหญ่อะ
อ่ะค่ะกล่องใหญ่สำหรับทำบุญเนี่ยค่ะ จะไม่มีถุงแพ็คถุงละตัวนะคะ แต่จะเป็นหกตัวต่อหนึ่งกิโลเลย
หกตัวโล
แล้วก็จะให้ทั้งหมดเจ็ดกิโล เจ็ดกิโลต่อกล่อง
เออ
แล้วก็ส่งถึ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 งบ้านเลย เราคิดแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
อืม
ถูกกว่าราคาที่จะเป็นกล่องละแปดร้อยกรัม
อืม
สองพัน บาทเลยนะคะ <laughs> ลดให้ใช่ค่ะ
ลดไป สองพัน บาท ใช่ไหมฮะแล้วกล่องหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมได้แพ็คแบบที่คุณโอถืออยู่เนี่ยเจ็ดแพ็คแพ็คเนี่ยอ่ะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยหนึ่งโล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะได้ไปเลยเจ็ดแพ็คเข้าไปในกล่องโฟมเดียวกันเลย
ค่ะ
นะฮะเจ็ดโลปกติเท่าไหร่นะพี่เพน
ค่ะปกติเนี่ยมันจะ สี่พัน กว่าบาทค่ะ
อืม
ค่ะปกติจะ
ค่ะ
สี่พัน กว่าบาท แต่วันนี้เนี่ยเราขายแค่
ครับ
สองพันเจ็ดร้อย
โอ้โหอันนี้ขนส่งมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
อ่า ใช่ ถูกมาก ไม่มีแล้ว เอาสำหรับพิเศษสำหรับรายการนี้เลย ยิ่งถ้าโทรมาภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
เออ
ขายได้เท่าไหร่นี่ร่วมทำบุญกับเจ้าของรายการหมดเลยค่ะ
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
นี่
ค่ะ
เออ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
รีบสั่ง
คุ้ม
อีกนะคะ
ค่ะ
มากคุ้ม
เนี่ย
ค่ะสั่ง
มาก
ใช่
สั่งเลยค่ะ
ได้ตั้งเจ็ดโลตกโลเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะ
ไม่ถึงสี่ร้อยใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
แต่
เออ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณเป้ดิฉันได้กลิ่นหอมๆของอาหารตรงหน้าเนี่ย
อู้
นี่นี่ถามแม่ครัวใหญ่นี่
ยั่วยวนเหลือเกินนี่ต้องถามคุณณัฐวุฒิเลยค่ะว่าปลาสลิดเนี่ยนะคะ
ได้ค่ะ
สามารถนำไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างคะ
ได้ค่ะปลาสลิดติดบ้านของเรานะคะก็คือสามารถนำไปเป็นเมนูหลากหลายเมนูมากเลยค่ะอย่างเช่นนะคะเป็นยำปลาสลิดค่ะแล้วก็เป็นชูชีปลาสลิดนะคะหรือว่าจะเป็นปลาสลิดผัดผัดพริกแกงนะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นแบบบ้านๆก็จะเป็นปลาสลิดทอดอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะเป็นแบบว่า
อืม
mix กับทางฝรั่งหน่อยก็จะเป็นสปาเกตตี้ปลาสลิดค่ะ
โอ้โหนี่คือวัตถุดิบที่มาจากปลาสลิดติดบ้าน
อืม
ใช่ค่ะ
เอาไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูแล้วแต่ท่านชอบเลย
ใช่ค่ะ
เออพี่เป็นชอบเมนูไหนมากที่สุดเวลาพี่เอาปลาสลิดติดบ้านไปทำเนี่ย
ค่ะ ถ้าทานทุกวันทุกวันทานง่ายๆก็จะฉีกถุง
อืม
พอฉีกถุงเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในเอ่อเครื่องทอดไร้น้ำมัน
อ่า
อ่าแล้วก็ ขึ้นไปแต่งตัวแล้วพอลงมาก็ได้ทานเลย <laughs> ไลฟ์สไตล์ง่ายๆแล้วก็สะอาดแล้วก็เอ่อเป็นอาหารสุขภาพด้วยค่ะ
อืม เออ
ค่ะ
ผมเคยกินบางที่นะเค็มเค็ม
เค็มเค็ม
เค็มแบบโดดเลยอะของพี่เพนอะ
ใช่
ของของพี่จะควบคุมเรื่องความเค็มให้ด้วยค่ะ
อืม
อ่าเพราะเราห่วงใยเรื่องสุขภาพทานแล้วเดี๋ยวจะมีผลกับไตอย่างนี้นะคะเราก็เลยจะควบคุมคุณภาพของความเค็มไว้
อื
อ่า
คือของเขาจะไม่เค็มจนเกินไป
ม
ไม่เค็มอะ
อืม
อืมอืมไม่เค็มโดด
แล้วพอทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อื้อหือคุณเป้
อืมอร่อยจริง อร่อยจริง
ทานกับ
ค่ะ
ผม
ข้าวต้มก็ได้นะเช้าๆ
ใช่
ใช่
เนี่ย
อันนี้ผมผมยืนยันเลยนะฮะเพราะว่าวันนั้นเมื่อต้นปีพี่เพนมาออกพี่เพนให้ผมมากล่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมไปแบ่งทั้งบ้านพ่อบ้านพ่อตาโอ้โหชอบกันมากอร่อยจริงๆฮะท่าน
อร่อย ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมถ้ายังไม่เคยลองปลาสลิดติดบ้านวันนี้เจ้าของมาเองนะฮะพี่เพนมาเองเนี่ยจัดโปรโมชั่นพิเศษลองฮะ เราไม่เคยชิมเราต้องลองของดีผมไม่โกหกแน่นอนนะฮะเอาเบอร์ช่องทางติดต่อขึ้นได้ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
Facebook ปลาสลิดติดบ้าน หรือ ไลน์ ก็ได้ คิว อาร์ Code นะฮะ อะไร Fish by Pen
ค่ะ
นะฮะ แอดก่อนนะครับ แอด fish by pen หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือสะดวกโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สาม ห้า แปด เก้า เจ็ด สอง อ่ะย้ำอีกทีฮะถ้าอ่ะถ้าวันนี้เอาเซตเล็กๆเซตเล็กเนี่ยโอเคราคาย่อมเยาแต่ถ้าเซตใหญ่ถูกสุดๆลดเยอะเลยเอาเซตเล็กก่อนพี่เพนยังไงบ้างนะฮะย้ำนิดนึง
ค่ะ
ค่ะถ้าเซตเล็กเนี่ยเราจะมีปลาอยู่ในนั้นแปดร้อยกรัมแล้วเวลาเราขนส่งเนี่ยเราก็จะใส่ไดไอซ์ให้
อืม เป็นกล่องอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
เป็นกล่องแบบ
กล่อง
นี่นี่นี่ที่ท่านเห็นอยู่หนึ่งกล่องคือแปดร้อยกรัม
นี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะมี
ค่ะเป็นของฝากของขวัญเนี่ยดีเลยผู้ใหญ่ชอบทุกท่านเลย
ของฝาก เอ้ยอย่างนี้ถ้าผมจะซื้อไปฝากผู้ใหญ่แล้ว new normal แบบโควิดแบบนี้ไม่มีโอกาสไปที่บ้านเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาที่อยู่เขามา
ได้
ใช่ไหมแล้วก็โทรมาสั่งพี่เพนเลย
ได้
บอกเอาไปส่งบ้านนี้หน่อยบ้านนี้หน่อยก็แจ้งไปเลย
อ่า แจ้งมาเลย
แล้วเดี๋ยวพี่ก็ส่งไปที่บ้าน
ใช่แล้วท่านจะบอกว่าเนี่ยเขียนคำเอ่ออวยพรผู้ใหญ่ให้ด้วยเราก็จะแปะคำอวยพรไว้ให้ที่กล่อง
อ่าโอ้ยเลิศมากเอออัน
อ่า เป็นบริการพิเศษ
อ่าค่าส่งไม่มีนะฮะส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้สำหรับเซตของฝากนี่นี่นี่หนึ่งกล่องนะฮะ ดูดีครับพี่โอพี่โอรบกวนยกขึ้นมาหนึ่งกล่องให้นิดหนึ่ง่
นี
นี่เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ให้ไปดูดีแล้วของข้างในถ้าไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทปลาแปดร้อยกรัมประมาณกี่ตัวนะพี่เพน
เออมีสี่กับห้าตัว
อ๋อมีสี่กับห้า
ค่ะ
ค่ะมีสี่
ตัวอยู่ที่ไซส์นะฮะ
อยู่ที่ไซส์ค่ะ
แล้วแต่ละตัวนี่ก็แพ็คซีลแยกมาเลย
ค่ะ
นะส่งแบบไดไอซ์ไปเลยนะครับผู้รับได้ไปเก็บเข้าช่อง freeze เก็บได้หนึ่งปี
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือถ้าต้องการเซตทำบุญ หรือเอาแบบเซ็ตคุ้มค่าเก็บไว้กินตลอดทั้งปีได้ ยังไงนะฮะพี่เพน
ค่ะ เราก็จะส่งให้ก็เอ่อกล่องหนึ่งจะมี เจ็ด กิโลค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไดไอซ์ให้ด้วย
อืม
แล้วก็ส่งจนถึงบ้านเลย เราคิดแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท และถ้าสั่งวันนี้เนี่ย เราจะพิเศษให้ในการที่จะร่วมทำบุญกับรายการ The People Show ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีน้ำยำให้ด้วยนะฮะ
มีน้ำยำใช่ใช่เป็นของแถมให้ค่ะ
อ่า
ในทุกกล่องเลยค่ะ
อืม
ช่วงโปรโมชั่นนี้ค่ะ
อ่านะฮะท่านผู้ชมฮะเจ็ดกิโลกรัมอันนี้จะใส่มาเป็นแพ็คแบบนี้เลยมีทั้งหมดเจ็ดแพ็คนะครับอยู่ในกล่องโฟมมีไดไอซ์นะฮะปกติ
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทแต่วันนี้มา The People Show ลดไปเกือบ สองพัน บาทนะครับเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะฮะช่องทางขึ้นได้ที่หน้าจอแล้ว Facebook ปลาสลิดติดบ้าน ไลน์ แอด แอด fish by pen แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม ห้า แปด เก้า เจ็ด สอง ขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วนะฮะลองครับปลาสลิดติดบ้านถ้าไม่ดีจริงไม่ได้ส่งออกไปต่าง
ไม่
อืม
ประเทศเป็นสิบสิบปีแบบนี้
ค่ะ <laughs>
อื มอันนี้ยืนยันคุณภาพเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒินะฮะสั่งกันเยอะๆได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒิก่อนนะครับ
สั่งกันเยอะๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่เพนยังอยู่กับผมก่อน
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราพูดถึงธุรกิจของพี่เพนแต่อีกมุมหนึ่งอีกขาหนึ่งของพี่เพนทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะทำงานด้านไหนอะไรยังไงครับเบรกหน้าครับ
อืม
เดี๋ยวกลับมาค่ะ